ชวบแฮปแฮปสวัสดีสวีดัตเพื่อนๆชาว FC ยามเย็นนะจ๊ะ วันนี้เราอยู่กับน้อง X นะครับผม
สวัสดีครับพี่แล้วก็สวัสดีครับผม
สวัสดีครับน้อง X สวัสดี FC ด้วยนะ
ครับพี่
สถานที่ตั้งที่ไหนนะ
ถนนเลียบทางด่วนโรงเรียนสวนกุหลาบชลบุรีพี่หรือตรงเสากิโลเมตรที่260ไม่ไกลไม่ไกลพระราม2มาเจอพวกเราได้ครับผม
วันนี้เรามีอะไรมาฝาก FC จ้ะน้อง X
เรามีเป็น Toyota Altis 1.6e ปี 2009 Auto กับพี่
คันนี้เป็น limited ด้วยนะฮะแล้วก็ภายในเป็นลายไม้นะ
ครับผม ใช่
เพื่อนๆ สวยๆเลยนะฮะเป็นปี
ครับผม
2009 นะครับ Altis ของเรานะครับ รู้สึกว่ายางเนี่ยยังใหม่อยู่เลยนะครับ ดอกเดือกเต็มนะเพื่อนๆนะ
รับสี
คิ้วโครเมียมนะครับ สีสันโดยรวมใน 90%ขึ้นนะครับ สวยนะฮะคันนี้บอกเลยว่าเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วย ช่วงนี้ราคาถูกนะครับ
ครับผม
โปรโมชั่นนะครับ พี่พีจัดให้นะครับ 1.6 E ดูทะเบียนซะก่อน
อะไรเอ่ย
8786
ว้าว
พาเฮงนะจ๊ะ มี 8 ก็ตังเดินทางไปหาตัง887โอ้ย
สวยงามครับผม
เงินทั้งนั้นเพื่อนๆ
ครับผม
Altis คันนี้บอกเลยว่าพร้อมใช้งานนะ ทะเบียนสวยด้วยนะครับ รถบ้านเดิมๆเลยนะฮะ นี่ครับผม สวยจริงๆ เขาเรียกว่าสวยทะลุจอนะครับ
เกินห้ามใจครับผม
ไม่แพง ดูภายในดีกว่า น้องเอ็กซ์ ภายในนี่สวยมากนะครับ
ร้อยครับพี่
นี่ลายไม้ด้วยนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ แล้วก็นี่ฮะ โรบินสันล็อก
เดอะมอลล์ครับพี่
เนี่ยเซ็นทรัลครับผม นี่ฮะลายไม้นะครับ แล้วก็แผงประตูยังสวยสะอาดอยู่เลยนะครับ
ครับผม
ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ สวยงามมากๆ แล้วก็กระจกปรับข้างไฟฟ้าด้วยนะครับผมขอฟังเสียงเครื่องยนต์นิดนึงฮะ
จัดไปครับผมยังครับพี่
โอ้โห ตื่นเต้นก่อนฮะ
ครับผม
ติดชึ่งบอกเลยว่าสวยสะอาดมากๆอย่างที่บอกนะฮะเนี่ยคอนโซลสวยเรียบร้อยนะฮะ พนักแขนแล้วก็ลายไม้นะครับ ช่องแอร์ก็ยังสวยงามอยู่นะครับ มาอยู่ประมาณ 180,000 เศษๆพวงมาลัยก็สวยงามไปฝั่งนู้นกันน้องเอกแผงข้างประตูก็สวยงามนะครับ ลายไม้ก็ยังดูดีอยู่ เนี่ยซอกมุมนี่เดิมมากเพื่อนนะคอนโซลสวยนะ แอร์เย็นนะเนี่ย
จริงครับพี่
เจี๊ยบๆนี่ฮะ
สดชื่นครับผม
อะไรก็เดิมนะครับคันนี้บอกเลยนะครับผมช่องจดบุหรี่นะครับที่วางแก้วน้ำนะครับ แล้วก็เคสใส่ของนี่มี2ชั้น
ต้องครับพี่
3ชั้นนะครับหมูกรอบพอดี
ครับผมอร่อยเลย
อร่อยครับผม แล้วก็นี่ฮะไฟส่องแผนที่
ต้อง
ใช้งานได้นะครับ ไฟส่องเก๋งก็ใช้งานได้นะครับ สวยงามสวยงามจริงสองแถวว่าไง ครับประตูข้างก็สวยสะอาดนะครับลายไม้ทุกอันก็ไม่มีแตกหักนะฮะเบาะคู่หน้าด้านหลังก็ไม่มีแตกหัก
เรียบร้อยดีครับพี่
พรมเป็น TRD ด้วยนะครับนี่ฮะ
ครับผม
นี่เก็บอะไรเศษเหรียญ
เดี๋ยวถูกต้องครับพี่
นะครับ แล้วก็เบาะหนังก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ แล้วก็ลำโพงด้านหลังผ้าหลังคา
เรียบร้อยดี
ถือว่าเดิมนะคันนี้รู้สึกว่าไม่แก๊สด้วยน้องเอ็กซ์ขอดูท้ายนิดนึงครับน้องเอ็กซ์ รถเดิมเชียวนะคันนี้ ถ้ารถดีฮะ
รถดีก็ใส่ฝากระโปรงครับพี่
เอ๋
เสียวแพ้
พี่ว่าทำไมตอนแรกเปิดไม่ได้
ครับผม
ยอมรับมาเปิดฝาถังน้ำมันใช่ไหม
น่าจะครับพี่
มันอาจจะไหลยืนรอตั้งนาน
มีสองอันครับผม
ท้ายก็สวยสะอาดนะครับแล้วก็คันนี้ไม่เคยแก๊สด้วยนะครับน้ำมันล้วนนะครับจริงๆมันมีผ้ายางปูที่ว่าคำว่าแอนติสไว้ใส่ของก็สวยนะแต่เราไม่ได้ใส่มานะ
ครับผม
เพลินทำความสะอาดแล้วก็ลืมนะเพื่อนๆนะสวยจริงๆฝาเปิดก็เดิมนะ
เรียบร้อยดีครับผม
ครับขอดูยางอะไหล่หน่อยฮะรีบปิดไปไหนแล้วครับ
ได้
โอ้โหวันนี้มาสองคนนะเพื่อนๆยางอะไหล่นะครับ นี่ฮะ ไม่มีติดแก๊สเลยจริงๆนะรูเลยไม่มีเลยฮะ ยางน้าไหลนี่ยังดีอยู่เลยนะฮะ
ยางนาอะไรคืออะไรครับพี่
ครับผม อ๋อเพิ่มผมไม่มีอาผมมีนางเดียว
ครับผม
เอ๊ะไปห้องเครื่องดีกว่า โอ้โหฝากระโปรง
ยังระวังครับผม
ปุงปิงปุงปัง เดิมเสียนี่กะไรกันเลยทีเดียวเฉียว คันหน้าเดิมนะครับ LR เห็นไหมครับนี่ฮะเม็ด R ก็ยังเดิมนะครับชนหนักจมน้ำไม่มีนะคันนี้นะเพื่อนๆนะ คานเครื่องสะอาดนี่มาแบบเดิมๆเลยนะครับยังไม่ทันทำอะไรเลยนะครับสวยนะข้างหลังเครื่องก็โอเค
ครับผม
ก็ถือว่าโอเคนะห้องเครื่อง สะอาดสะอาดมากนะครับ
ใช่ครับพี่
นี่ฮะ สวยจริงๆน้ำไม่ดันควันไม่ไหล
ครับผม
ABS ยังสวยงามฝากระโปรง เดิมๆอ่ะสักหนึ่งรอบดีกว่านะครับ ไฟหน้านี่ใสมากนะน้องเอ็กซ์
จริงๆเลยพี่
นี่ไฟหรือนกแก้วเนี่ยทำไมใสขนาดนี้เนี่ย
จริงๆครับผม
มาสักหนึ่งรอบดีกว่า วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณบีนรดายูไนเต็ดนะครับมาขับรถให้มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
ครับ
Toyota Altis นะปี 2009 Auto 1.6e Limited นะเบาะหนังภายในเป็นลายไม้ด้วย คันนี้บอกเลยว่าสวยงามจริงๆกันเลยทีเดียวเชียว คันนี้บอกเลยสวยน้องเอ็ก
ใช่พี่ทั้งไฟหน้าก็ใส่กริงแล้วพี่
จริงๆสวยนะคันนี้บอกเลยอาจจะเดินไปไหนเนี่ย
ใช่พี่ เดินมาดูรถของเราครับผม โอ้ยซิ่งเหมือนกันนะพี่
คุณบีก็ใช้ได้นะเนี่ย
ครับผม
นึกว่าจะมีแค่น้องโดโด้คนเดียว
แอบซิ่งแอบซิ่ง
มีพ่อบ้านคนเดียวแหละที่ขับต่อนยอนสุดแล้วฮะมีพ่อบ้านคนเดียวจริงนะที่ขับต่อนยอนต่อนยอน
ใช่ ครับผม
ไม่ถามว่าต่อนยอนว่าอะไรอะ
ตอนยอนคืออะไรครับพี่
อะไรนะฮะ
ตอนยอนคืออะไรครับผม
ก็คล้ายๆเหมือนเต่าครับค่อยๆกระดึบกระดึบกระดึบไปก็เรียกตอนยอน
อันนั้นเต่างอยเอาจาก
ไปฟังน้องเขามาอีกที
ครับผม
คันนี้ เท่าไหร่ดีครับ
จัดไปเบาๆพี่155,000 บาทเท่านั้นครับผม
ตุ้ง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 ข้างหลังเต็นท์เรานะยังมีรถให้เลือกอีกมากมายนะครับ
ถูกต้อง
วันนี้เราอยู่ฝั่งนี้บ้างนะคือปกติเราอยู่ฝั่งนู้นนะ155,000
ครับผม
บาท
ใช่แล้ว
ออกรถ
1,000 บาทครับพี่ออกได้ทุกอาชีพครับผม
ผ่อนสบายๆนะ 3-4,000 บาทนะครับช่วงนี้ราคารถมือสองก็ถือว่าราคาดีนะ
ถูกต้อง ใช่ครับพี่
ครับแล้วก็ลงมาเยอะมากๆเลยนะครับฉะนั้น
ต้อง
FC ที่กำลังหารถอยู่ตอนนี้ถือเป็นโอกาสแล้วนะครับรถสวยๆดีๆถูกบีกมากมายที่
ใช่
PP นะจ๊ะมีอะไรฝาก FC ไหมครับ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่หน้าเพจ Facebook ครับผมแล้วก็ YouTube ชื่อ PP Auto Car Channel ทั้งงานแฟนเพจ Facebook YouTube ชื่อเดียวเลยครับพี่
ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะฮะ
ครับผม
ช่วงนี้ FC เนี่ยกดไลค์กดแชร์นะครับติดตามเราอย่างมากมายเลยนะขอบคุณมากๆเลยกราบขอบคุณ
ครับผม
FC ทุกท่านด้วยนะครับที่ไว้ใจแล้วก็สนับสนุนพวกเรานะครับมาโดยตลาดนะครับ
ตลอดครับ
ครับผมผ่านตลาดก่อนฮะขอบคุณมาก
ตลาดก็อร่อยเลยครับผม
สะดวกก็แวะมาเยี่ยมชมที่เต็นท์กันนะครับมีรถให้เลือกมากมายตั้งแต่หลักหมื่นถึงหลักแสน200,000
ครับผม
300,000ก็มีให้เลือกหลายขนาดหลายไซส์เลยนะครับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวติดตามต่อ EP หน้าว่าเรามีอะไรมาฝากกันขอบคุณครับ
สวัสดีครับผม